สวัสดีค่ะ ชื่อจ๋าวันวันๆเซาะหาแต่แนวกินนะคะ วันนี้มาพบกับคลิปแรนดอมสุ่มความรักความสัมพันธ์จากพี่ไพ่เล่าเรื่อง ดวงนี้เป็นพลังงานรวมอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง พลังงานรวมคือพลังงานของหลาย ๆ คนรวมกัน ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งอย่าเอาเป็นดวงของตัวเองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางฟังเพื่อเป็น guideline ให้กับชีวิตนะจ๊ะ ก็เออตอนนี้นะ สามารถโยนของขวัญค่าครูเพื่อน้อมรับคำทำนายและพลังงานดีๆ ให้เกิดขึ้นจริงกับดวงชะตาของคุณได้ ด้วยการกดตรงคอมเมนต์นะคะ แล้วมันจะมีพิมพ์เออแถบพิมพ์ตัวหนังสือเนาะมุมขวาล่างนะคะ จะเป็นรูปกล่องของขวัญ สามารถเลือกโยนของขวัญค่าครูโยนของขวัญค่าครูมาให้กับแม่หมอเพื่อน้อมรับคำทำนายและพลังงานดีๆ ให้เกิดขึ้นจริงกับดวงชะตาของคุณนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาดูกันว่าพี่ไพ่อยากจะเล่าเรื่องอะไรกับให้เราฟังอะ ยังไม่ทันสับเสร็จเนาะขึ้นมาแล้วห้าดาบนะคะ ใบแรกคือห้าดาบ ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่ไพ่จะเล่าอะไรเนาะหรือมีข้อความอะไรจากใครบางคนมาบอกนะคะ หนึ่งเหรียญ ห้าดาบแล้วก็หนึ่งเหรียญนะคะ Lover สี่ดาบ Queen of Cup ราชินีถือถ้วย อ่า สิ่งที่พี่ไพ่กำลังเล่าถึงก็คือ มีใครคนหนึ่งค่ะ คนคนนี้อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณมาแล้วนะคะ อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณมาแล้ว คุณต้องรู้จักเขาแล้วเป็นที่เรียบร้อย ถ้าคุณฟังพลังงานแล้วคุณบอกว่าคุณนึกหน้าไม่ออกนั่นแสดงว่าไม่ใช่พลังงานของคุณนะ อ่ะอย่าแม่หมอจะบอกก่อนว่าคนคนนี้เคยคุย เคยคบกับคุณ แต่ว่าอาจจะมีสถานะหรือไม่มีสถานะก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณกับเขาในตอนนี้มันมีการแยกจากกัน มีการเงียบหายกัน มีการห่างเหินกัน มีการไม่ได้ติดต่อไม่ได้พูดคุยกันนะคะ เหตุผลก็เพราะว่าคุณกับเขา มีการทะเลาะกันค่ะ มีการขัดแย้งกัน มีปากเสียงถกเถียงกันค่ะ มีการฟาดงวงฟาดงาใช้อารมณ์เอ่อต่อสู้กันนะคะ ไม่มีใครยอมใครเลยนะ ต่างคนต่างใช้อารมณ์ต่างคนต่างฟาดฟันทะเลาะกันขัดแย้งกัน และทีนี้คุณกับเขาเนี่ยมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มันก็มีการหยุดนิ่งหยุดชะงักพักเบรกกันไปนะ ไม่ได้พูดคุยไม่ได้ติดต่อกันแล้ว เพราะว่ากดเคืองกันงอนกันนั่นเองนะจ๊ะ และทีเนี้ยก็ต้องบอกว่า คนคนนี้เขาอะ อยากจะกลับมาทักทายคุณฮะเพราะว่าตอนนี้เขาเห็นคุณค่า เห็นความสำคัญของคุณแล้วนะจ๊ะ และคนคนนี้ก็บอกว่าเขาอะรักคุณมากด้วย ในวันที่คุณกับเขาเนี่ย มันไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือไม่ได้ติดต่อกัน หรือมันมีปัญหาถกเถียงงอนกันไป เพราะอะไรถึงเขาถึงรู้สึกเห็นคุณค่าเห็นความสำคัญของคุณ ก็เพราะว่าคุณน่ะทำดีไว้เยอะไงคะ ที่ผ่านมาในความสัมพันธ์น่ะ คุณรักเขาใส่ใจดูแล take care ห่วงใยแบบไม่ได้ขาดตกบกพร่องด้วยประการอะไรใดๆ เออใส่ใจทั้งบางทีก็เป็นทั้งความรู้สึกแล้วก็เรื่องเงินเรื่องทองอะไรด้วยซ้ำนะในบางความสัมพันธ์ ตอนนั้นนะที่เขามีคุณอยู่เขาไม่เห็นคุณค่าไม่เห็นความสำคัญนะ แต่ตอนนี้ที่คุณกับเขามันทะเลาะกันมีปากเสียงมีการฟาดฟันอารมณ์แล้วก็หยุดชะงักพักเบรกกันไปแล้วเนี่ย กาลเวลาเนาะคนเราตอนที่มีอยู่ด้วยกันเนี่ยมันมักไม่ค่อยเห็นคุณค่าเห็นความสำคัญหรอก แต่พอคุณกับเขามันไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือได้สูญเสียสิ่งที่เราคิดว่าอาจจะเป็นของตายเนาะเอออาจจะเป็นของตายแต่พอมันสูญเสียไปแล้วจริงๆเนี่ยมันจึงทำให้เขาเห็นคุณค่าเห็นความสำคัญกับของคุณมากขึ้นว่า เวลาที่คุณไม่อยู่ในความสัมพันธ์แล้วเนี่ยคุณมีคุณค่ากับเขาขนาดไหน และเขาก็รักคุณมากขนาดไหน รู้แล้วค่ะ รู้แล้วในวันนี้นะเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาอะอยากจะขอโอกาสค่ะ อยากจะขอโอกาสกลับมาอีกครั้งหนึ่งได้ไหม เพราะว่าเขารู้ตัวแล้วว่าเขารักคุณนะคะ และคุณก็ทำดีอ่อนโยนอ่อนหวานกับเขามากเขาคิดว่า ในบนโลกใบนี้ เขาคงไม่เจอผู้หญิงดีๆแบบคุณ หรือผู้ชายดีๆแบบคุณอีกแล้วที่อบอุ่นอ่อนโยนใส่ใจ take care ดูแลเขาขนาดนี้ เขาก็คงหาไม่ได้อีกแล้ว เขาก็เลยฝากพี่ไพ่มาบอกว่า เขาอยากขอโอกาสคุณได้หรือไม่ ตอนนี้เขารู้แล้วรู้หัวใจตัวเองแล้วว่าเขาอะรักคุณขนาดไหน แล้วก็คุณมีคุณค่ามีความสำคัญกับชีวิตของเขาขนาดไหนค่ะ นี่คือสิ่งที่เขาฝากมาบอกคุณค่ะ